สำหรับวันนี้นะคะมีการรายงานจากทางด้านของสภาทองคำโลกนะคะที่ระบุถึงธนาคารกลางหลายแห่งหลายประเทศเลยที่มีความสนใจในการใช้ทองคำเนี่ยซื้อทองคำเป็นทุนสำรองเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะผลักดันทำให้ราคาทองคำในค่ำคืนวันนี้ค่อนข้างสดใสต่อเนื่องค่ะไปตรวจสอบกันนะคะจากทางด้านของคุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะคะจาก Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรรณงามคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณพรรณงามคะค่ำคืนนี้นะคะ ถ้าเช็คตัวเลขไปที่ตัว Gold Spot นะคะ ไปแตะสูงสุดเนี่ยที่ประมาณ 1,550 ต้นๆนะคะ 52 534 ประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้นี่ย่อลงมาแล้ว 1,146 เหรียญด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มองทิศทางจากวันนี้ไปยังไงต่อคะ
ค่ะแนวโน้มก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้นะคะแต่ระยะสั้นๆนี่ก็ติดแนวต้านบริเวณ 1,553 นะคะบริเวณนี้นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเส้น downtrend line ที่ เป็นแนวต้านอยู่ในขณะนี้นะคะถ้าหากว่าผ่านได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อ 1,166 ถึง 1,170 นะคะส่วนประเด็นที่เป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำก็คือค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะหลังจากที่มีแนวโน้มว่าเฟดอาจจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในภายในปีนี้นะคะแล้วก็มีธนาคารกลางของหลายประเทศที่เข้าซื้อทองคำด้วยนะคะรวมถึงความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศนะคะในการที่รัสเซียเข้าโจมตี
ค่ะ
ซีเรียด้วยนะคะ
ขอถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำนะคะ แต่ว่าปัจจัยด้านลบน่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินบาทด้วยไหมคะ
ค่ะค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นลักษณะของการแกว่งไซด์เวย์อยู่นะคะยังไม่ได้กลับทิศทางว่าจะแข็งขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะจากการรายงานของสภาทองคำโลกเนี่ยนะคะที่มีการระบุออกมาวันนี้ว่าธนาคารกลางหลายประเทศสนใจที่จะสะสมทองคำมากยิ่งขึ้นตรงนี้เองเนี่ยมันช่วยหนุนนำทำให้บรรยากาศการซื้อขายจะดีต่อเนื่องได้หรือเปล่าคะ
ค่ะตรงนี้ก็ทำให้ บรรยากาศในการซื้อทองคำเนี่ยดีขึ้นนะคะเพราะว่าที่ผ่านๆมาก็มีธนาคารกลางของจีนแล้วก็รัสเซียนะคะที่เปิดเผยว่ามีการสะสมซื้อทองคำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้ามองภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดูลักษณะของทิศทางทองคำแล้วน่าจะอยู่ในแนวไหนมากกว่ากันคะ ขึ้นหรือลงต่อคะ
ค่ะก็คือ ถึงตรงใกล้ๆช่วง เวลาประมาณ 27-28 ตุลานะคะที่จะมีการประชุม FOMC อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีการกลับมาคาดการณ์อีกครั้งนะคะว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ซึ่งตรงนี้ก็คือต้องจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐว่าออกมาเป็นยังไงนะคะถ้าหากว่า
ค่ะ
ออกมาดีเนี่ยก็อาจจะกลับมาคิดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอีกอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำแล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับลงได้ค่ะ
แนะนำนักลงทุนยังไงดีคะสำหรับคนที่มีสถานะลองเอาไว้ในตอนนี้รวมถึงคนที่มีสถานะช็อตไว้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่มีสถานะรองก็ ยังสามารถที่จะถือต่อได้นะคะสำหรับในช่วงนี้ส่วนผู้ที่มีสถานะช็อตนะคะถ้าหากว่าราคาอ่อนตัวลงมาใกล้ๆบริเวณ 1,140 หรือ 1,140 หรือว่า 1,136 นี่ก็อาจจะปิดไปก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็น่าจะมีแนวโน้มปรับขึ้นต่อได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะการมองถึงทิศทางราคาทองคำเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยนะคะหลังจากที่ค่าเงินบาทนั้นมีทิศทางของการแข็งค่าขึ้นมาแบบนี้เรามีการประเมินกรอบการลงทุนเอาไว้อย่างไรบ้างแล้วก็กลยุทธ์มันจะแตกต่างจากการซื้อขายในรูปแบบของดอลลาร์สหรัฐไหมคะ
ค่ะในช่วงนี้ก็มีแนวต้านที่ ประมาณ 19,900 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แนวรับมองไว้ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะแนวรับก็อยู่ที่บริเวณ 19,600 นะคะ
ค่ะ
บริเวณนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนระยะกลางหรือถึงยาวนะคะรวมถึงคุณผู้ชมหลายท่านก็เป็นนักสะสมทองคำแท่งนะคะ
ค่ะ
จังหวะแบบนี้นี่หลายคนบอกกลัวค่ะกลัวว่าจะตกรถไฟไปจะตกรถไฟหรือเปล่าคะหรือเป็นจังหวะที่รอได้ก่อนอีกระยะหนึ่ง
ช่วงนี้ก็สามารถจะซื้อขายทำกำไรในกรอบได้นะคะถ้าหากว่าเป็นนักลงทุนระยะกลางก็อาจจะรอ ประมาณ 19,000 ต้นๆนะคะ ค่อยๆซื้อก็ได้ค่ะทยอยสะสม
แต่ว่ามีโอกาสย่อลงมานะคะก็ประมาณปลายเดือนตุลา
ค่ะก็ยังมี ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ